รอบวันทันข่าวกับสำนักข่าว ไอ.เอ็น.เอ็น ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันฉันชนกเสียงใส คุณผู้ชมคะ ไตรศุลีค่ะ ย้ำความพร้อมบริการการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมพร้อมกันทั่วประเทศ วันที่ 23 มกราคมนี้ค่ะ นางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและโฆษกกระทรวงมหาดไทย กล่าวค่ะว่าในวันพรุ่งนี้จะนับเป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญของการเปลี่ยนแปลงกฎหมายว่าด้วยการสมรสและครอบครัวของประเทศไทย หรือกฎหมายสมรสเท่าเทียมจะมีผลใช้บังคับ ตั้งแต่กฎหมายได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2567 ค่ะสำหรับบริการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมของสำนักงานทะเบียน 878 อำเภอใน 76 จังหวัดทั่วประเทศและ 50 เขตในกรุงเทพมหานครตั้งแต่ 23 มกราคมเป็นต้นไป นางสาวไตรศุลีกล่าวค่ะว่าโดยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวฉบับ 4 พุทธศักราช 2568 เพื่อรองรับการจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายใหม่ก็ประกาศในราชกิจจานุเบกษาไปแล้วค่ะเมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาทางด้านระบบมีการแก้ไขพร้อมทดสอบระบบทะเบียนสมรสและทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้วรวมทั้งจัดเตรียมผลิตภัณฑ์แบบพิมพ์ใบสำคัญการสมรสหรือคร.3 และใบสำคัญการหย่าคร.7 เพื่อรองรับการให้บริการที่เพิ่มขึ้นส่วนที่สำคัญที่สุดค่ะคือบุคลากรกรมการปกครองได้อบรมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทะเบียนให้มีทั้งความรู้ด้านกฎหมายการปรับกรอบความคิดให้พร้อมบริการประชาชนบนหลักความเสมอภาคและเท่าเทียมคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนนอกจากนี้นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมปี 2568 Korat Love Wins ค่ะในวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคมเวลา 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงวันที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะซึ่งในงานจะมีตัวแทนคู่รักมาเข้าพิธีจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานและร่วมเป็นสักขีพยานเฉลิมฉลองความเท่าเทียมให้กับทุกความรักที่เข้ามาร่วมจดทะเบียนสมรสตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันดังกล่าวด้วยค่ะพร้อมกับจะมีการมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีให้กับตัวแทนคู่รักและมอบทะเบียนสมรสค่ะให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาร่วมจดทะเบียนค่ะ ใครเป็นหนี้นอกระบบฟังทางนี้ค่ะเพราะว่าล่าสุดรัฐบาลค่ะปล่อยสินเชื่อราคาเบาช่วยแก้หนี้นอกระบบผ่านออมสินและธกส.ค่ะ นางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะเปิดเผยความคืบหน้าการดำเนินการให้ความช่วยเหลือทางการเงินเพื่อแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบของกระทรวงการคลังร่วมกับสถาบันการเงินได้แก่ธนาคารออมสินและธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรค่ะผ่านมาตรการสินเชื่อกองทุนหมุนเวียนเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ยากจนมาตรการสินเชื่อเพื่อช่วยเหลือและรองรับลูกหนี้นอกระบบที่ลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบและสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพค่ะโดยผลการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมปี 66 ถึง 16 มกราคมปี 68 ค่ะ มีประชาชนที่เป็นหนี้นอกระบบได้รับอนุมัติให้ช่วยเหลือทางการเงินไปแล้วจำนวน 10,980 รายค่ะ ยอดอนุมัติรวมทั้งสิ้น 1,807.99 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากการแถลงข่าวของกระทรวงการคลัง ไปเมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 68 จำนวน 903 รายค่ะ และมียอดอนุมัติเพิ่มขึ้น 29.82 ล้านบาท มาต่อกันที่มีการพบอุรังอุตัง 3 ตัวค่ะ ซุกอยู่ในรถลอบส่งขบวนการค้าสัตว์ป่าค่ะ นายอรรถพลเจริญชันสาบอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชค่ะ ได้รับรายงานว่าเมื่อเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันตรวจสอบรถยนต์ต้องสงสัยลอบค้าสัตว์ป่าในพื้นที่อำเภอเมืองชุมพร พบลิงอุรังอุตัง 3 ตัวและลิงอื่นๆ 3 ตัว และกวางผา 1 ตัวค่ะ ขณะที่ชุดเหยี่ยวดงตำรวจขยายผลปลายทางย่านราชพฤกษ์พบลิงแทมารีนหัวสำลี7 ตัว แพนด้าแดง 2 ตัวค่ะ โดยลิงอุรังอุตัง 3 ตัว ซึ่งชนิดพันธุ์ในบัญชีหมายเลข 1 อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ นอกจากนี้ยังพบลิงยังไม่สามารถระบุสายพันธุ์ได้ 3 ตัว และกวางผา 1 ตัวค่ะ คดีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับ US Fish and Wildlife สืบสวนทราบค่ะว่ามีกลุ่มลักลอบค้าสัตว์ป่าข้ามประเทศ โดยจะขนสัตว์ป่าจากต่างประเทศผ่านเส้นทางดังกล่าวไปส่งลูกค้าในกรุงเทพมหานคร จากการจับกุมทราบผู้ขับขี่ค่ะ ชื่อว่านายวินัยอายุ 63 ปี และนางสาวกัลยาอายุ 45 ปีค่ะ เบื้องต้นทั้งสองให้การว่าได้รับกล่องของกลางทั้งหมดมาจากจังหวัดสงขลาเพื่อนำไปส่งลูกค้าที่กรุงเทพโดยไม่มีใบอนุญาตครอบครอง และไม่เคยขออนุญาตครอบครองสัตว์ป่าดังกล่าวเลยค่ะ ขณะที่มีรายงานว่าเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการหาความเชื่อมโยงของขบวนการค้าสัตว์ป่าข้ามชาติ ว่าเป็นเครือข่ายเดียวกับที่เคยตรวจยึดคดีค้าลีเมอร์จากมาดากัสการ์หรือไม่ค่ะ เนื่องจากพบว่ามีพฤติการและรูปแบบการขนสัตว์ป่าโดยรถยนต์จุดจอดรถในพื้นที่ภาคใต้มีลักษณะคล้ายกันค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ เกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์มีการตรวจยึดอุปกรณ์ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ ก่อนที่จะส่งให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูค่ะ หรือว่าชก.ราชมนูส่วนที่กำลังตำรวจสภ.แม่สอดตำรวจตรวจคนเข้าเมืองฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจร่วมปฏิบัติที่บริเวณบ้านห้วยหินฝนค่ะ หมู่ 6 ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยระหว่างปฏิบัติหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่โจทย์พบรถต้องสงสัยขนส่งสินค้าทั่วไปยี่ห้ออีซูซุทะเบียนบใบไม้ต่อเต่า 1518 พังงามุ่งหน้าไปที่อำเภอแม่สอดท่าทางมีพิรุธนั่งเหงื่อท่วมตัวอยู่ภายในรถเจ้าหน้าที่จึงได้ขอเข้าตรวจสอบค่ะทราบชื่อผู้ขับชื่อว่านายรุ่งโรจน์มันกุลจากการตรวจสอบบริเวณกระบะด้านหลังรถพบอุปกรณ์ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตจำนวน4รายการค่ะซึ่งประกอบด้วย 1 gateway ยี่ห้อ iQIYI รุ่น IK G401 เครื่อง 2 ค่ะ gateway ยี่ห้อ iQIYI รุ่น IK MSG 300 1 เครื่อง 3 ค่ะ สวิตช์ PoE ยี่ห้อ iQIYI รุ่น IK S2126 1 เครื่อง และ 4 ค่ะ อุปกรณ์กระจายสัญญาณ Wi-Fi 9 เครื่องค่ะ จากการซักถามเบื้องต้น ทราบค่ะว่าเป็นอุปกรณ์ที่กำลังจะลักลอบนำส่งข้ามไปฝั่งเมียนมา เพื่อนำไปใช้ให้กับพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์และการพนันออนไลน์ค่ะ โดยจะนำข้ามไปยังช่องทางธรรมชาติ ซึ่งทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านจะมีคนมารับอีกต่อหนึ่ง จากนั้นทางหน่วยค่ะจึงได้ดำเนินการตรวจยึดเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข่าวทั้งหมดของวันนี้ค่ะคุณผู้ชม อัปเดตกันหน่อยค่ะ พรุ่งนี้นะคะ จะมีผลบังคับใช้แล้วค่ะ กับกฎหมายสมรสเท่าเทียม อย่าลืมนะคะ สรุปทุกเรื่องราวตีแผ่ข่าวในสังคม ไม่พลาดทุกเรื่องที่อินเทรนด์ผ่านทุกช่องทางของสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น สำนักข่าวอิสระเพื่อประชาชน